กลับเข้าสู่รายการชีวิตพิชิตดวงนะคะสำหรับช่วงนี้อาจารย์วิเชียรก็พร้อมแล้วนะคะที่จะพูดคุยกับคุณผู้ชมทางบ้าน2ช่องทางด้วยกันนะคะพูดคุยสายสดในรายการค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์
ครับ
024960493 และ 024960494 โทรมาลงทะเบียนได้เลยนะคะส่วน SMS ค่ะก็ส่งเข้ามาได้เลยเช่นเดียวกันพิมพ์ VD นะคะตามด้วยวันเดือนปีเกิดขอเวลาเกิดด้วยนะคะปัญหาที่ต้องการจะถามอาจารย์ค่ะส่งมาที่หมายเลข 4221606 นะคะเรามาเริ่มกันที่ SMS แรกของเราในวันนี้นะคะ จากคุณขวัญชนกนะคะเกิดวันอาทิตย์ที่ 26 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 35 นะคะเวลาเกิดอยู่ที่ 22.35 ค่ะอาจารย์
ครับ
4 ทุ่ม 35 นาทีถามเรื่องความรักการงานงานเนี่ยทำประชาสัมพันธ์นะคะแล้วก็การเงินเป็นอย่างไรบ้างคะละเอียดดีค่ะ
การเงินเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับโดยพื้นดวงตอนนี้การเงินเนี่ยจะเริ่มค่อยๆคลี่คลายในทางที่ดีขึ้น นะครับตั้งแต่เดือนมกรานี้การเงินจะค่อยๆคลี่คลายในทางที่ดีขึ้น นะครับก็ดีขึ้นแต่ว่าดวงนี้เนี่ยกว่าจะมีฐานะที่ดีเนี่ยนะครับกว่าจะมีเงินที่แบบรู้สึกใช้แล้วรู้สึกมัน
ค่ะ สบายคล่องตัวเงี้ยนะคะ
สบายหน่อยนะสบายตัวสบายต้องอายุประมาณ28ละ
โอ้นะคะอีกนิดนึงเองไม่เยอะหรอก
นะตอน 28 อีกนิดเดียวเองนะไม่นานแล้วนะครับ
นะ ค่ะ
นี่ก็คือตรงนี้นะครับ
เงินนะคะแล้วก็งานทำประชาสัมพันธ์ค่ะ
ส่วนเรื่องงานประชาสัมพันธ์เนี่ยในดวงนี้สามารถทำงานที่เกี่ยวเรื่องประชาสัมพันธ์ได้ดีไม่ได้มีปัญหาเรื่องอะไร แต่ว่าโดยดวงนี้เนี่ยโดยแท้ข้อเท็จจริงเนี่ยถ้าทำงานให้ได้ผลดีเนี่ย เป็นลักษณะงานที่ทำงานด้านที่เกี่ยวกับเรื่องการทำงานที่เกี่ยวเรื่องการทำงานรับจ้างแก้ปัญหาให้เขาหรือว่างาน
ค่ะ
service เป็นงาน service ไม่ใช่ประชาสัมพันธ์ทีเดียวเป็นงาน
อืมค่ะ ค่ะ
service หรือว่างานให้บริการผู้อื่นจะดีกว่านะครับ
ค่ะ เนาะแล้วความรักล่ะคะ
ความรักตอนนี้เริ่มมีอยู่เขาบอกว่ากำลังรักกับคนต่างวัย
อุ๊ย ถูกเปล่านะ
ดวงนี้กำลังเหมือนว่ากำลังรักคนต่างวัย
<chuckles> ค่ะ
และเป็นคนที่อยู่ถิ่นฐานไกลคือต่างถิ่นฐานกัน
ค่ะ อืม
นะครับก็ยังแต่ว่าในดวงนี้ถึงแม้ว่าจะมีความรักกับคนต่างถิ่นก็แล้วแต่ก็ยังถือว่ายังไม่ได้สำเร็จนะครับ
ค่ะ
ความสำเร็จหรือโชคลาภความรักของคุณจะสำเร็จหลังจากประมาณเดือนมกราคมของปี62เป็นต้นไป
ความสำเร็จในที่นี้หมายความว่าอะไรคะ
นะว่ามีโอกาสครองคู่กันได้
อ๋อนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เรายังบอกไม่ได้แต่คุณมีโชคเรื่องความรักนี้จริง แต่ว่าไม่ได้แปลว่าคนนี้จะใช่เพราะอาจจะมีอีกเพราะดวงนี้มีดาวเรื่องความรักเป็นโชคคนมีโชคเรื่องความรักมีโอกาสจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนแต่ถ้าถึงปี62ยังไม่มีใครเข้ามาใหม่ก็น่าจะคนนี้แหละครับ
ค่ะ อื ม ค่ะ ก็คนนี้แหละโอ้แบบนี้นะคะเข้าใจนะท่านต่อไปมาเลยค่ะ
ครับ
คุณสุวรรณีค่ะ เกิดวันจันทร์ที่ 5 เมษายน ปี 08 ค่ะอาจารย์
ครับ
เวลาเกิด 5 ทุ่มครึ่งค่ะ 23.30 นะคะ
ครับ
อ๋อ ถามบ้านเลขที่ค่ะอาจารย์บ้านเลขที่
ครับ
170 เป็นยังไงบ้างคะ
เลขที่17เนี่ยเป็นเลขของคนที่ร้อนที่มากคือคนในบ้านเนี่ยอยู่ไม่ติดบ้านแล้วคนในบ้านพออยู่ๆไปก็จะจากกันไปหมด
อืม
นะครับในลักษณะและ70เนี่ยแปลว่าป่วยเรื้อรัง
ค่ะ
นั่นหมายว่าคนในบ้านนี้พออยู่กันนานๆแล้วมักจะเป็นโรคป่วยเรื้อรัง
ค่ะ
และเลข170พอรวมแล้วเป็นเลข8ผลของเลข8ทำให้เกิดปัญหาเรื่องหนี้สินแล้วคนในครอบครัวเนี่ยมักจะเหนื่อยยากและมีหนี้สินแล้วก็มักจะเจอเหตุการณ์ผันผวนอย่างคาดไม่ถึงเสมอ
อืม ค่ะ ค่ะ เออ
แล้วถือว่าเลขนี้ไม่ค่อยดีนัก
นี่หนูแอบเปิดตำราที่อาจารย์พูดไปเมื่อเบรกแรกนะคะ
ครับ ครับ
ว่าคนเกิดวันจันทร์เลขให้คุณคือเลข 7 แต่เลขให้โทษคือเลข
ใช่ครับ
1
ครับ
แบบนี้เป็นกรณีตัวอย่างค่ะอาจารย์ว่ามีทั้งให้คุณให้โทษ
คือในดวงนี้เนี่ยนะครับเลข170เนี่ยคนคนนี้เกิดวันจันทร์เพราะฉะนั้นเลข7เนี่ยให้คุณแน่นอน
ค่ะ
แต่ว่าเลข1เนี่ยให้โทษรุนแรงและเลข 1เป็นเลขที่อยู่ด้านหน้าเป็นเลขนำ
ค่ะ
นั่นหมายว่าเขาเกิดมาปัญหาก็มาเลย
อืม
นะครับแล้วเลข 7เนี่ยเป็นอยู่ที่อยู่ในตัวที่2นั่นแปลว่ากว่าเขาจะช่วยเหลือตัวเองได้หรือกว่าเขาจะประสบความสำเร็จต้องกลางคน
อืมดูแบบนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนเลข0เนี่ยก็กลับมาล้มเหลวอีก
ค่ะอ้อ
เพราะตอนจบนี่มันคือเลข
เลข 0 นี้เป็นเลขที่ไม่ดี
เป็นเลขที่ไม่ดีไง
ค่ะ
บั้นปลายมันก็ไม่ดีแต่ผลรวมของเลขตัวนี้เนี่ยมันรวมแล้วได้ 8 8ไม่มีเลขคู่เลยงั้นผลของมันคือ8คนที่มีเลข8เป็นเลขรวมเนี่ยแปลว่าผันผวนไม่แน่นอนสิ่งที่น่าห่วง8ก็คือหนี้สินกับโรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะ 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 โอ้ แต่ก็อย่าไปคิดมากนะคะเรื่องของตัวเลขเนี่ยอยู่ที่เรา
ครับ ใช่ครับ
มากกว่านะคะ อันนี้ก็
หลักการของเลขแบบนี้ก็บอกบ้านหลังนี้เนี่ยถ้าไม่อยากให้เกินโดนผลกระทบจากเลข8เนี่ยทำได้2อย่างนะครับนี่แนะนำ
ค่ะ
เรื่องที่1ถ้ามีบริเวณ
ค่ะ
ให้ปลูกต้นไม้ใหญ่
ต้นแบบสูงๆนะคะรากฐานแข็งแรงแบบนี้เหรอคะ
ต้นใหญ่ต้นไม้ผลนะใช่ครับต้นไม้ใหญ่ภายในบ้านให้ดูร่มรื่น
ค่ะ
ทำเหมือนสวน
อืม
นะหรือว่าถ้าทำไม่ได้สมมุตินะ
ค่ะ
รั้วบ้านเนี่ยควรทำด้วยบ้านไม้คือเป็นรั้วประตูไม้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทาสีด้วยสีไม้
โอ้ นี่โจรทุบทีหักเลยนะคะอาจารย์
ไม้นะแข็งแรงนะครับบ้านผมก็เป็นไม้นะครับ
<chuckles> ค่ะ นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีแก้
ก็มีวิธีการช่วยลดความรุนแรงของตัวเลขนี้ลง
ของตัวเลข 8 ถูกไหมคะ
เลข 8ใช่ครับ
นะคะ อันนี้ถ้าเกิด แล้วท่านอื่นล่ะคะ ถ้าบวกเข้ามาได้เลข 8 เหมือนกัน
ก็เหมือนกันในหลักการเดียวกันใช้หลักการเดียวกันแล้วบางคนก็มีวิธีการอย่างหนึ่งก็ได้บอกว่าบริเวณหน้าบ้านเนี่ยถ้ามีพื้นที่
วิธีเดียวกันนะคะไม่ใช่เฉพาะของคุณสุวรรณีนะ
และมีฐานะนิดนึงเนี่ยจัดเป็นสวนหิน
หินเหรอคะ
เคยเห็นไหมสวนญี่ปุ่นที่เป็นสวนหินเนี่ย
ค่ะ ค่ะคล้ายๆเซนอย่างเงี้ยนะคะ
นั่นน่ะคล้ายๆเซนน่ะนั่นก็จะช่วยให้บ้านหลังนี้อยู่ได้อย่างสงบสุขมากขึ้น
อ๋อ วิธีแก้สำหรับ
นี่คือวิธีแก้
บวกกันเราได้ 8 นะคะได้
ได้ 8
8 นะคะ อันนี้ แต่จริงๆ ถ้าจะดูบ้านเลขที่นี่ต้องดูเจ้าของบ้านไหมคะ หรือว่าไม่เกี่ยวทุกคนในบ้านเลย
ไม่เลขมันไม่เลขมันเป็นเลขของทุกคนที่เข้าไปโดนหมดไง
ที่อยู่ในบ้านหลังนั้นเลย
ใช่เพราะว่าเลขเป็นส่วนรวม
ค่ะ นะคะ
เลขเป็นส่วนรวม
เอาละค่ะ มาต่อกันที่ท่านต่อไปดีกว่านะคะ ถามเลขเหมือนกันค่ะ เบอร์โทรศัพท์มือถือ
ครับ
6129 ค่ะ
เลข61เนี่ยเป็นเลขที่ดีในเรื่องความก้าวหน้าความสำเร็จและเป็นเลขที่มีเสน่ห์ นะและเลขตัวนี้เป็นเลขแห่งความเป็นผู้นำ
ค่ะ อืม
นะครับส่วน29นี่แปลว่าจิตใจโลเลสับสนวุ่นวาย
ค่ะ
เปลี่ยนใจง่ายสับสนง่าย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเลข1กับ2เนี่ยแปลว่าครอบครัว
ค่ะ
แสดงว่าเลขหลังนี้เนี่ยเป็นคนที่อยู่มั่นคงกับครอบครัวแต่เลข 2กับ9เนี่ยแปลว่าสับสนทำให้เลขนี้แปลว่าชีวิตเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับสับสนตัวเองง่ายถึงแม้ว่าจะรักใคร่ครอบครัวมากก็ตามแต่ก็ทำให้บ้านเนี่ยสับสนวุ่นวาย
ค่ะ อืม อืม
เพราะว่าความสับสนของตัวเอง
เลขบัตรประชาชนนี่ก็คล้ายกันเลยนะคะลงท้ายด้วย
ก็คล้ายกัน
97 ค่ะ
ก็นั่นแหละเลข97เนี่ยแปลว่าอะไรรู้ไหมสิ่งที่ต้องระวัง97คือจะกลายเป็นกลุ่มโรคเครียด
โอ้
เพราะว่า7 คือความทุกข์9คือผันผวนพอ 2ตัวนี้รวมกันคือ
ค่ะ ค่ะ
ทุกข์เพราะความเครียดและทำให้ชีวิตเนี่ยเครียดแต่ว่าเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังแต่เลขนี้จะให้คุณในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องต่างแดนต่างประเทศนะ
อืมแต่บัตรประชาชนเปลี่ยนไม่ได้เนาะ ใช่แต่เหมือนอาจารย์เคยนำมาพูด
ครับ
ตอนที่เริ่มรายการใหม่ๆนะคะ เรื่องของเลขบัตรประชาชนลงท้ายเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วมันก็มีทั้งคุณทั้งโทษนะ มัน
ครับ
เลขที่เสียมันก็ไม่ได้เสียอย่างเดียวอย่าคิดมาก
นี่ก็บอกว่าเลขนี้เนี่ยถ้าทำธุรกิจกับคนต่างแดนต่างประเทศนะครับจะประสบความสำเร็จมาก
ค่ะ
ครับแต่เพียงแต่ว่าคุณจะต้อง ฝึกให้เป็นคนที่รู้จักผ่อนคลายรู้จักรีแลกซ์แล้วก็ไม่เครียดจนเกินไป
อืม ค่ะ ฟังเพลงเดินเล่นออกกำลังกายบ้างนะคะอย่าเครียดนะ
ใช่ครับรู้จักรีแลกซ์บ้างนะครับ
ปวดหัวนะคะ
ครับ
มาที่ท่านต่อไปดีกว่านะคะ คุณพร อันนี้ถามคำถามนะคะ เกิดวันที่ 13 มีนาคม ปี 18 นะคะ เวลาเที่ยง 5 นาทีค่ะ ตรงกับวันพฤหัส ถามเรื่องของงาน อันนี้ชัดเจนนะคะ ว่าทำรีเซพชัน
ครับ
การเงิน เนื้อคู่ โชคลาภค่ะ
เรื่องของงาน ดวงนี้เนี่ยเรื่องงานเนี่ยไม่ค่อยมั่นคงนักแล้วก็มีแนวโน้มว่า คืออยู่ไม่ค่อยทนแล้วอาจจะต้องเปลี่ยนงานบ่อยและที่สำคัญก็คือว่า ในช่วงประมาณกลางๆปีปลายปีเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนงานหรือว่าย้ายไปหางานใหม่อาชีพใหม่ทำ
ค่ะ
นะครับแล้วก็อาชีพใหม่ที่ทำจะดีขึ้นครับคุณมีโชคในเรื่องงานในช่วงกลางปีไปแล้วก็คือประมาณสักเดือน
ค่ะ เออก็ดีก็ดี
สิงหากันยาจะได้งานใหม่ที่ดีขึ้น
ค่ะก็ดี
ครับ
แล้วสภาพคล่องล่ะคะ เป๋าตัง
สภาพคล่องตอนนี้ไม่ดีเพราะว่าดวงนี้เข้าสถานการณ์ที่เราเรียกกันว่าเงินรั่วเหมือนกันก็บอกว่ามีภาระเรื่องการใช้จ่ายเงินค่อนข้างสูง
ค่ะ อืมนะ
นะครับ ดวงนี้ต้องระวังนะเพราะช่วงนี้เหมือนฟุ่มเฟือยซื้อของใหญ่ซื้อของแพงๆ
ค่ะ <chuckles> เนื้อคู่ค่ะเนื้อคู่
ต้องระวังนิดนึง ดวงเนื้อคู่เนี่ย ในดวงนี้เนี่ยแปลว่ามีทุกข์เรื่องคู่เนี่ยอยู่ในสภาวะคือเหมือนว่าไม่ค่อย happy ไม่ค่อยมีความสุขในเรื่องคู่มา3 ปีแล้วตั้งแต่ปี
ค่ะ ค่ะ
57นะครับแล้วตอนนี้กำลังเหมือนกับกำลังจะมีคู่เข้ามาใหม่ซึ่งเป็นพ่อม่ายต่างพ่อม่ายที่ค่อนข้างสูงวัย
ค่ะ
ที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้ นะครับแต่ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับดวงนี้เนี่ยเรื่องคู่เนี่ยมักจะกลายเป็นอะไรที่ไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าได้พ่อม่ายที่สูงวัยก็มีความเป็นไปได้ที่อยู่กันยืดครับ
อืม นะคะ ลองดูนะจ๊ะ เอาละค่ะ อาจารย์ขา ตอนนี้สายสดมาแล้วนะคะ
อือฮึ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์และน้องแพร
ค่ะสวัสดีครับ
จ้าจากคุณอะไรคะ
จากคุณหนึ่งค่ะ
ครับ
คุณหนึ่งนะคะ คุณหนึ่งขอทราบวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดด้วยนะคะ
ค่ะวันพุธที่15กุมภา2527
ค่ะ
เวลาตี 4:16 นาที
ค่ะ
ครับ
ฟ้าสว่างเป็นวันพฤหัสค่ะ
ครับ
ถามพื้นดวง การเงินการงานค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะวันที่15 กุมภาพันธ์ 27ใช่ไหมครับ
ตรงกับวัน
ค่ะ
แล้วก็เช้าขึ้นมาเป็นวันพฤหัส
ใช่ค่ะ
แต่ในดวงในคอมพิวเตอร์มันบอกว่าเช้าขึ้นมาเป็นวันพุธนั่นแหละ
อืม
15 กุมภาตรงกับวันพุธ
ใช่ครับ
15กุมภา
ตรงกับวันพุธอยู่
252
ไม่เดี๋ยวถามนิดนึงว่าเช้านี่เป็นวันพุธหรือเปล่าฮะ
แล้วใช่ไหมคะ
เช้าเป็นวันพฤหัส
ไม่ใช่15นี่เป็นวันที่ของวันใหม่หรือว่าคุณลดวันไว้
15 ตรงกับวันอะไรคะคุณหนึ่ง
ไม่คุณถอยหลังไป1วันหรือเปล่าคุณถอยวันที่เองหรือเปล่า
อืม
ตามใบ
คุณจริง
ฟ้าสว่างเป็นวันพฤหัสนะคะ
เกิด
อ๋อถ้าอย่างนั้นต้องเป็นไม่ต้องอย่างนั้นต้องเป็น
อันนี้เป็นวันเกิดน้อง
เกิดวันที่ 16
วันที่ 16ครับ
อ๋อค่ะ
ต้องเป็น16เช้าว่าเป็นวันที่16
ค่ะ
ถ้าตามบัตรประชาชนทราบไหมคะว่าตามใบเกิดคือวันที่เท่าไหร่ตัวเลข
นะต้อง คือวันที่16เป็นวันพฤหัสถูกต้องนะฮะแต่ว่ายังไม่สว่างถือว่าเป็นคืนวันพุธ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
นะคะ
ค่ะ
ครับ
สรุปว่าเป็น 16 เนาะ
ถ้ายืนยันเป็นวัน
ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้ายืนยันเช้าเป็นพฤหัสก็เป็น16ครับ
16
16 กุมภาพันธ์
ค่ะ
ปี 27 นะคะตรงกับวันพฤหัสนะคะ
ครับ
แต่ตรงกับวันพุธในทางโหราศาสตร์
ค่ะ
ครับใช่ครับ
นะคะ
ค่ะ
น้องคุณนี่ตอนนี้มีสภาวะเครียดมากหรือเปล่าครับเนี่ย
อืมเขาก็ไม่นะคะ
คือดวงนี้เนี่ยผมเตือนนิดหนึ่งนะฮะตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นไปเขามีแนวโน้มว่าชีวิตจะเปลี่ยนแปลงกระทันหันและมีโอกาสเจ็บป่วย นะแล้วปีนี้เขาจะเครียดและมักจะเกิดเรื่องพลิกผันทำให้ชีวิตเขาเครียดมากเลย นะครับและเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยเขามีเคราะห์นะครับตั้งแต่27พฤษภาคมเนี้ย ไปจนกระทั่งถึง11กรกฎาคมระวังเรื่องอุบัติเหตุและการเจ็บป่วยกระทันหัน
ค่ะ
นะครับเขามีดาวเหมือนอุบัติเหตุ
ค่ะ
ค่ะ
อื
นะครับนี่ก็คือเรื่องในส่วนที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้
ม
แล้วตอนนี้เนี่ยนะอันหนึ่งก็คือว่าเขามีแนวโน้มว่าจะเปลี่ยนย้ายที่ทำงานมิฉะนั้นแปลว่างานที่เขาทำต้องวิ่งไปวิ่งมา
ค่ะ
ค่ะ
ตกลงทำงานอะไรอยู่ครับ
เขาทำเกี่ยวกับ การกระจายสินค้าค่ะ
ก็เป็นเซลล์หรือเปล่าครับ
อืม ไม่เชิงเซลล์อะค่ะแต่ว่าต้องไปติดต่อกับ
แต่ ลูกค้า
ลูกค้าใช่
ครับเพราะว่างานเขาบอกว่าเป็นลักษณะต้องวิ่งไปวิ่งมาไม่ได้อยู่กับที่ไม่ได้อยู่ในออฟฟิศ
ใช่
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วงานเขาเหมือนกับว่าเขาเบื่อแล้วก็อยากจะเปลี่ยนงาน
ค่ะ
อืม
นะครับดวงนี้มีเกณฑ์จะต้องย้ายที่อยู่ด้วยนะ ปลายปีนี้
อ๋อย้ายที่อยู่
ใช่ครับเหมือนว่ากำลังจะย้ายที่อยู่ใหม่
ค่ะ
ค่ะ
นะครับน้องคนนี้ตั้งใจไปเมืองนอกป่ะเนี่ย
จริงๆเขาก็ไปอยู่บ่อยๆเพราะว่าต้องไปดูลูกค้าค่ะ
เอาโอเค ใช่ครับเพราะว่าดวงนี้เขามีเกณฑ์ต้องเดินทางต่างประเทศตลอดเพราะในดวงบอกมีเดินทางระหว่างประเทศ
อืมไปอยู่แล้วเนาะ อืมงั้นก็ถูกแล้วแหละเนาะสำหรับวันเกิด
นะครับงั้นก็ถูกแล้ว นะแล้วก็กำลังจะย้ายไปอยู่กับแฟนหรือว่ากำลังจะย้ายบ้านพร้อมแฟนหรือเปล่า
ค่ะ
ยังอะค่ะนี่กำลังจะถามอาจารย์อยู่เนี่ยค่ะ
<laughs> ครับ
ว่าลักษณะเนื้อคู่อะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
ดวงนี้เป็นคนที่เกิดราศีธนูนะครับและเป็นคนที่แต่งงานยากครับ
เขามา ค่ะ
เป็นคนที่มีเกณฑ์ว่าแต่งงานยากแต่เนื่องจากว่าดวงเขาเนี่ย
อืม
ในดวงนี้ประเดี๋ยวเขาจะมีเรื่องเนื้อคู่เข้ามาเกี่ยวข้องตั้งแต่กันยา
ค่ะ
นะแล้วเขามีเหตุจะต้องย้ายที่อยู่ภายใน2ปีคือภายในปี62นะครับภายในปี62เนี่ยก็อาจจะต้องย้ายไปที่อยู่ใหม่
อืม
นะครับแล้วมองว่าตรงนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าระหว่าง62ถึง63อ่ะการย้ายที่อยู่ตรงนี้อาจจะแปลว่าเขาแต่งงานมีคู่
ก็เป็นได้
ก็เป็นได้ครับเพราะดวงบอกว่าประมาณปีนั้นนะปลายปี62
ค่ะ
63เนี่ย เขาจะตั้งหลักฐานโดยธรรมชาติดวงผู้หญิงโสดตั้งหลักฐานแปลว่ามีครอบครัว
ค่ะ อืม อืม
ครับ
ค่ะ
นี่คือมี
และลักษณะเนื้อคู่เป็นยังไงคะคุณหมออาจารย์
ค่ะ
ลักษณะเนื้อคู่เขาเนี่ยนะครับ เนื้อคู่เป็นคนพอมีฐานะแล้วก็มีโอกาสที่จะมี ธุรกิจของเขาเองแต่ว่ามีแนวโน้มอาจจะเป็นอายุค่อนข้างมากนะ
ค่ะ
ครับหรืออาจจะเป็นไม้ก็ได้
ค่ะ อืม
อืมแล้วตัวเขาเนี่ยมีฐานะมั่นคงไหม
ตอนนี้มีคู่หรือยังคะ
จะมีบ้านมีรถไหมคะ
เรื่อง
ค่ะ
คือมีบ้านมีรถคือใครฮะแฟนเขาหรือว่าตัวเขา
ตัวเขา
ตัวเขาอะค่ะ
อ๋อตัวเขา
ตัว
ตัวเขา
ยังไม่มีฐานะตอนนี้แต่ว่าจะเริ่มมั่นคงในปี62ครับ
ก็น่าจะพร้อมๆกับการมี
อืม
ก็พร้อมๆกันมีคู่เพราะดวงเขาบอกก็จะพร้อมตอนนั้น
ครอบครัว ตอนนี้โสดไหมคะน้องสาว
อ๋อ ตอนนี้ก็มีคนคบด้วยเฉยๆค่ะ
มีคนคบอยู่ครับเพราะดวงเขาบอกว่าเขากำลังตัดสินใจว่าจะไปซื้อบ้านพร้อมกับแฟนเขาเนี่ย
ใช่
อืม
อ่าค่ะค่ะ
นะครับเพราะถึงบอกว่ากล่าวว่า 62คงย้ายบ้านหรือแต่งงานนั่นแหละ
ค่ะ
และตอนนี้เนี่ยดวงเขาเก็บเงินไม่อยู่เขามีภาระใช้จ่ายเงินสูงเขามีเรื่องต้องผ่อนเยอะ ครับ
อืมค่ะแล้วเขาจะลำบากไหมการเงินการ
ค่ะ
อ๋อ
งานเขาดีไหมคะ
<coughs> ไม่ลำบากหรอกครับดวงนี้พอปี62ไปแล้วก็จะตั้งหลักได้ค่อนข้างจะมั่นคง
อืม
นะครับ นะค่อนข้างจะมั่นคงแต่ดวงเขาเนี่ยเก็บเงินไม่อยู่นะเพราะฉะนั้นควรจะ
ค่ะ
ทำธุรกิจหรือลงทุนมากกว่าจะเก็บเป็นเงินสด
อื
อืม
นะครับ
มค่ะ
ค่ะค่ะได้โอเคคุณหมอ
เนาะ ค่ะมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะไม่ละค่ะขอบคุณ
แต่
ครับ
อาจารย์แล้วก็น้อง
อุบัติเหตุต้องระวังนะ
แพรมากค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ระวังนิดนึงนะเขามีดาวอุบัติเหตุอยู่
ขอบพระคุณค่ะ
แล้วอย่างนี้จะช่วยให้แบบ
นะครับ
มันซอฟต์ลงหรือว่ายังไงได้ไหมคะ
ก็ถ้าจะซอฟลงผมว่าช่วงนี้ก็ทำบุญสวดมนต์ไหว้พระบ่อยๆหน่อยก็ดีนะครับช่วงตั้งแต่เดือนนี้ตั้งแต่วันที่27พฤษภาคม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เดือนหน้าแล้วเนาะ
นะครับ ครับครับ
โอเคขอบคุณอาจารย์มากๆไม่รบกวนแล้วค่ะ
นะคะขอบพระคุณคุณหนึ่งค่ะ สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ นะคะมาต่อกันที่ SMS นะคะ อ๋อคุณนุชนาถค่ะอาจารย์ถามเบอร์โทรศัพท์3เลขด้วยกันนะคะเบอร์แรกเลยดีกว่า4954ค่ะ
ครับ 49เนี่ยเป็นเลขที่ดีสำหรับหมอที่เป็นเซลล์
ค่ะ
นะ54แปลว่ามีความสำเร็จจากการพูดจา นะครับแล้ว4954แปลว่าเป็นเลขที่ต้องวิ่งแล้วถึงจะได้เงินแบบว่าต้องเหนื่อยการพูดถึงจะได้ตังค์
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็เป็นเลขที่ดีนะไม่ได้ไม่ดีครับแต่ก็เหนื่อยนิดนึง
ค่ะเบอร์ที่ 2 นะ4463ค่ะ
44ตัวนี้เป็นเลขที่มีกำลังสูงมากเพราะเป็นเลขคู่กันมันเหมาะกับการทำงานด้านติดต่อประสานงาน
ค่ะ
ครับคนกลางในหน้า
ค่ะ
63แปลว่ามีโชคจากการทำงานแล้วก็มีเสน่ห์จากการคบคน
ค่ะ
เลขนี้เหมาะกับเป็นเซลล์ 100% เลย
โอ้โฮนะคะและเบอร์สุดท้าย 2422ค่ะ
<laughs> ครับ 24นี่เป็นเลขแห่งความน่ารักนะเป็นคนมีมิตรภาพแล้วใครเห็นก็ชอบ
ค่ะ
นะส่วน22เนี่ยมันเป็นเลขสำคัญเพราะว่าเลขนี้ทำให้มีครอบครัวเร็วนะถ้าเป็นโสดแล้วถ้าเป็นคนแต่งงานแล้วต้องรำคาญนะเพราะคนมาชอบเยอะ
ค่ะ โอ้ อ้าวอย่างงี้ใครอยากจะไม่โสดก็ไปเอา22มาใช้ใช่ไหมคะอ๋อนะจ๊ะเดี๋ยวในสัปดาห์ถัดๆไปอาจารย์จะนำเรื่องแบบนี้นะคะมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะเอาล่ะมาต่อกันที่ท่านต่อไปนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
จากเด็กชายอย่างเดียวไม่มีชื่อมานะคะเกิดวันที่21กรกฎาคมปี51นะคะเวลา
<laughs>
11:08 น.ค่ะอาจารย์
ครับ
อนาคตจะเป็นยังไงบ้างคะการเรียนแล้วก็สุขภาพค่ะ
ในคนนี้ต่อไปนะสิ่งที่ต้องระวังนิดนึงคือเรื่องสุขภาพ
ค่ะ
โดยเฉพาะโรคกลุ่มภูมิแพ้แล้วก็โรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจต้องระวังนิดนึงและเป็นภูมิแพ้ได้ง่าย
อืม ค่ะ
นะครับส่วนเรื่องการเรียนเนี่ยเด็กคนนี้ต่อไปจะเรียนได้ดีนะครับจะเรียนได้ดีแล้วก็มีความสำเร็จจากการศึกษาแล้วก็สามารถสร้างหลักฐานได้ใหญ่โตเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
ดวงนี้เราถือว่าเป็นเด็กที่มีความสำเร็จมากกว่าชาติตระกูลของตัวเอง
ที่อาจารย์เรียกว่าอภิชาตบุตร
ถูกต้องครับเด็กตัวนี้คือเด็กคนนี้คืออภิชาตบุตรแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังนะครับเด็กคนนี้ไม่แนะนำให้เล่นกีฬาที่มีความรุนแรงเพราะมีความเสี่ยงอุบัติเหตุง่ายกว่าเด็กทั่วไป
เพราะว่า อ๋อนะคะ
คือ กีฬาที่เป็นความรุนแรงเช่นการกีฬาที่มีการปะทะกัน
ค่ะ
แล้วก็รวมทั้ง ถ้าแนะนำนะครับ ไม่ควรใช้มอเตอร์ไซค์ยานพาหนะเพราะเด็กคนนี้จะมีอุบัติเหตุจากความเร็ว
อืมโอ้โฮเด็กผู้ชายด้วยเนาะ ช่วงนี้ฮิตกันด้วยนะคะขี่มอไซค์
ใช่ครับจึงต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะเด็กก็มีความเสี่ยงเรื่องอุบัติเหตุ
อะไรก็ต่างๆที่เป็นความรุนแรงนะคะไม่ว่าจะเป็นกีฬาการละเล่นนะคะหรือว่าพวกผาดโผนอะไรแบบนี้ให้หลีกเลี่ยงเลย
ใช่ครับ ใช่ครับห้ามเพราะดวงนี้เขาบอกว่าเขาจะบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาที่ต้องใช้ความรุนแรง
นะคะ นะค่ะมาที่ท่านต่อไปนะคะ
ครับ
จากคุณนุ้ยนะคะเกิดวันอาทิตย์ที่17มิถุนายนปี27เวลา 5:45 น.ค่ะ
ครับ
23.45ค่ะถามเงินความรักเนื้อคู่จะเจอเมื่อไหร่คะ
ครับ เรื่องเงินเนี่ยตอนนี้ยังคงต้องทำใจนิดนึงว่าประหยัดประหยัดแล้วก็พยายามหาเงินรายได้พิเศษ แล้วก็ต้องประหยัดให้มากส่วนเรื่องเนื้อคู่นะตอนนี้ในดวงบอกว่ามีแต่คนมาหลอกหรือไม่ก็แปลว่าคบแล้วก็มักจะไม่ยั่งยืน
ค่ะ อืม อืม
นะตอนนี้ต้องทำใจนิดนึงเรื่องเนื้อคู่นะครับ
ค่ะแล้วก็เรื่องเงินหมดแล้ว
นะ ครับแล้วตัวเรื่องเงินบอกหมดแล้วนะครับ
หมดแล้วนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้พักก่อนสักครู่เดียวช่วงหน้าพูดคุยกันต่อนะคะที่ 024960493-4 นะคะแล้วก็ SMS ค่ะพิมพ์ VD วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและปัญหาที่อยากให้อาจารย์วิเชียรแก้ไขให้นะคะก็ส่งมาที่หมายเลข 4221606 นะคะพักก่อนสักครู่เดียวค่ะ